สวัสดีกันอีกรอบค่ะ หลายคนบอกแอดมาถี่มาถี่เพราะว่ามันดีต่อใจจริงๆค่ะ สัญญานะว่าดูคลิปนี้แล้วจะไม่กรี๊ดลั่นบ้านนะ บางคนบอกอยู่บนรถแอดกรี๊ดรถแตกเลยทีเดียวนะคะ ถ้านั่งแล้วมีคนข้างๆก็เกรงใจคนนิดนึงเดี๋ยวเขาจะช็อกนะคะ แต่งานนี้ต้องบอกว่าช็อกจริงๆค่ะ เพราะว่ามีผู้โชคดีอีกแล้วนะจ๊ะ แต้มบุญสูงส่งค่ะ เจอน้องลิสแบบตัวต่อตัวที่ฝรั่งเศสอีกแล้ว แต่คนนี้ความพิเศษก็คือเขาถ่ายรูป lisa มาให้ดูแล้วดูสิคะ ดูทุกคนนักร้องอินเตอร์ของเรานะคะ ที่เป็น K-POP เบอร์หนึ่งนะของโลกนะ K-POP หญิงเบอร์หนึ่งตอนนี้นะคะ หายไปไหน เจอแต่เต้าลิสวัย 3 ขวบอีกแล้วนะคะ ใครที่มาบอกว่า เมื่อไหร่ lisa หนูจะผมยาว แล้วน้องก็บอกที่สนามบินว่า ผมหนูมันไม่ยอมยาวให้สักที ไม่จริงเลยจ้ะ นี่นะคะ มัดเปียถักเปียให้มัมหมีเห็นไปเลยว่า หนูผมยาวขนาดถักเปียได้แล้วนะคะ โอ้โห แอดยอมรับว่า ภาพเซตนี้เห็นแล้วใจสั่นจริงๆ น้องลิสแต่งตัวได้น่ารักน่าเอ็นดูมากๆนะทุกคน ดูสิ ดูภาพเต็มตัวก่อนนะคะ ชอบเป็นแบบว่ามินิสเกิร์ตกระโปรงสั้นยีนตัวนั้นมากๆเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเห็นภาพเต็มๆ โชว์ขายาวๆแบบยืนถ่ายเต็มๆเนี่ย โอ้โห แม่ๆลมจับอย่างแน่นอน เพราะขาน้องเนี่ยไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ ว่าฟาดขนาดไหน ส่วนเสื้อค่ะก็ใส่เข้าไป2 layer เบาๆแบบนี้นะคะ มีข้างในเป็นเชิ้ตลายสกอตด้วย แล้วดูสิ น้องตัวปิ้วเดียวจริงๆนะคะ ตัวเล็กมากๆเลย แล้วข้างนอกก็เป็นสเวตเตอร์ไหมพรมแบบนี้นะคะ สีก็เข้าเซ็ตด้วย แล้วก็แน่นอนค่ะ lisa ตัวจริงต้องมากับหมวกนะจ๊ะ กรีดตาเบาๆค่ะ แต่งหน้าแบบ soft ๆ earth earth แบบนี้นะคะ earth tone ด้วย น่ารักมากค่ะ ไม่ใช่แค่การแต่งตัวที่เห็นแล้วแม่ๆจะสลบลงไปนะคะ คือแบบ น่ารักอะถักเปีย ไม่มีอะไรจะพูดเลย เดี๋ยวแอดไปหายางแป๊บหนึ่งวันนี้แอดต้องถักเปียแล้วนะ ณ จุดนี้แอดก็ไม่ไหวแล้วนะ น่ารัก คือแบบนอกจากคำว่าเอ็นดูแล้วนึกอะไรไม่ออกจริงๆ หนูน้อยหมวกน้ำเงินก็มานะ น้ำเงินปะหวะหรือสีดำหวะนะคะอ่ะ นอกจากนั้นไม่พอค่ะ ผู้โชคดีคนนี้เธอพิมพ์ว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวอ่านให้ฟังค่ะ เธอคนนี้ไม่แน่ใจชื่อนะคะ แต่ว่าเป็นอันนี้เลย Twitter นี้เลย เธอบอกว่า โอ้โห วันนี้เธอได้แบบว่า interactive นะ ได้พูดคุย ได้เจออะไรที่มันแบบดีที่สุดมากๆเลยกับ lisa ค่ะ ซึ่ง lisa เนี่ยอยู่ในปารีสนะคะ แล้วเธอก็บอกว่าฉันเนี่ยก็ได้ให้น้องนะคะเซ็นลายเซ็นให้ด้วยนะคะ และนี่เธอก็มีโชว์ด้วยนะคะ เป็นอัลบั้มของน้องนะคะ แล้วก็ยังเล่าอีกว่า lisa ค่ะ หยิบไปผิดนะคะ เข้าใจว่านี่เป็นปากกานะคะ แต่ปรากฏว่าไปหยิบเอาอะไรนะ บุหรี่ไฟฟ้านะ ไปหยิบเวฟของเธอไปนะคะ แล้ว lisa ก็บอกว่า โอ๊ย ฉันเริ่มสับสนแล้วนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างหัวเราะใส่กันใหญ่เลยค่ะ ก็คือเป็นความน่ารักมากเลยนะคะ เธอก็บอกว่า โอ้โห lisa ทำไมถึงใจดีแล้วก็น่ารักขนาดนี้นะคะ คือไม่แน่ใจว่าบุหรี่ไฟฟ้าของน้องผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะเป็นแบบไซส์ตัวเล็กๆใช่ปะเท่ากับเนี่ยไอ้เจ้าปากกานี่แล้วนะคะ น้องลิสก็เลยหยิบผิดหยิบถูกไปนะ แล้วก็ถามอีกต่างหากว่า เอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ยนะ <laughs> น่ารักมากนะ ความโก๊ะนี้นะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ หัวเราะใส่กันแบบอารมณ์ดี เดี๋ยวนะ นี่คือการเจอซุปตาแบบ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะคะ คำว่านางฟ้าเดินดินนี่คือแบบนี้เลย คือเป็นน้องผู้หญิงที่โชคดีมากนะ คนแรกเจออยู่บนรถก็ว่าโชคดีแล้ว อันนี้เจอมินิสเกิร์ตแบบเต็มตัวนะ มินิสเกิร์ตเต็มตัวไม่เท่าไหร่ ได้ลายเซ็นนะ ได้ลายเซ็นแถมได้คุยกันแบบ นี่คือประโยคยาวมากนะทุกคน ถ้าเป็นตอนซื้อบั้มแล้วแบบผู้โชคดีอ่ะ ยังได้หลักวิไง นี่คือได้คุยเยอะ แล้วก็ได้เห็นน้องหัวเราะ ได้เห็นอะไรใกล้ชิดแล้วแบบถ่ายภาพ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะคะ สาวคนนี้นี่คือแบบ lucky มาก อยากให้วันนี้เขาไปซื้อลอตโต้นะ ก็ถูกแน่นอนนะ ถูกเหมาแผงแน่นอนนะทุกคน นี่แหละค่ะ วันนี้แอดก็เลยมาแบบรัวๆเลย คือแบบน่ารักมาก คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าน้องเราก็แบบติดดินสบายๆ เดินตามท้องถนนทั่วไป แล้วเจอแฟนๆ แฟนๆ ก็เอาอะไรมาให้เซ็นแบบนี้ ซึ่งลิลลี่และบลิงทั้งหลายคะ พกบั้มน้อง พกของน้องไว้ในกระเป๋าแบบเซเว่นเลยหรือเปล่า 24 ชั่วโมงเลยนะ เจอปุ๊บควัก เจอปุ๊บควักแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนไม่มีพลาดสักแมตช์ คือขอปรบมือให้เลยค่ะ เก่งมาก อิจฉามากแล้ว ขออีก ขอให้เต้าเอารูปนี้แบบเต็มตัวมาลงนะคะ รับรองยังไงก็10 ล้านอัพแน่นอนนะคะ กับยอดไลค์ใน IG นะคะ เอามาลงเถอะได้โปรด please แม่สาวถักเปีย แม่สาวผมยาว